วิธีการปลูกข้าวให้ได้ จี เอ พี อ่าตอนนี้ที่ปลอดภัยแล้วมันจะมีอยู่สองวิธี ทำอย่างไร ที่เราจะไม่ต้องฉีดยาฆ่าหญ้า ครับถ้าเป็นนาหว่าน นาใช้เมล็ดปลูกอ่าตัวนี้ค่อนข้างจะลำบาก เพราะว่าการที่จะหา กลุ่มยาคุมหญ้าที่เป็นอินทรีย์ค่อนข้างจะยาก นะแต่ก็มีหลายบริษัทที่มาติดต่อแต่ลุงไม่แน่ใจว่าจะทำได้ แต่ที่ตอนนี้ที่กลุ่มของลุงทำได้ก็คือจะมีวิธีปลูกอยู่สองวิธีก็คือหนึ่งวิธีนาดำ สองวิธีทำนาโยน อาจจะทำได้ จริงๆแล้วนาดำดีที่สุดแต่ปัญหาก็คือเรื่องแรงงาน ค่าใช้จ่ายอาจจะต้นทุนจะสูง ตอนนี้เฉพาะค่าปลูกนี่ก็ตกอยู่ไร่หนึ่งประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาท ก็จะมีวิธีการลดต้นทุนโดยทำนาโยนซึ่งลุงก็ทำมาประมาณสามปี ก็ได้ผลดี ก็ตอนนี้ก็สามารถที่จะควบคุมหญ้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะฉะนั้นเรื่องยาคุมหญ้า เรื่องนกกินเมล็ดข้าวเรื่องหอยเชอรี่เออตัวนี้ก็ หมดปัญหาไปได้เลยครับครับวิธีวิธีทำนาโยนก็คือก็จะเริ่มตั้งแต่ การเพาะกล้าเนาะ ครับเพาะกล้าไร่หนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณแปดสิบถาดเราจะมีถาดหลุมนะครับเพาะกล้าแปดสิบถาด ต่อหนึ่งไร่ ครับตอนนี้เมื่อก่อนนี้ลุงก็จะใช้หยอดเม็ดได้ทีละถาดละถาดแต่มันก็ช้ามากตอนนี้ลุงก็มีการทำเครื่อง ทำเครื่องหยอดก็วันหนึ่งก็จะได้ถึงประมาณห้าร้อยกว่าถาดก็ไหวมากก็ทำการให้ลดต้นทุนตรงนี้ ตอนนี้ก็ทางกลุ่มของลุงนี่ก็จะมีการทำ นาโยนค่อนข้างจะเยอะครับ
หลุมแล้วใช้เวลายังไง
อ่าเพาะกล้าในถาดหลุมนี่อย่างห้าร้อยถาดนี่ลุงก็จะใช้เวลาประมาณสักหนึ่งวัน นะครับโดยที่ไม่ต้องแช่เม็ดเอาแห้งๆเลย เสร็จแล้วก็เอาไปลงในแปลงนา ลงในแปลงนาแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มใจส่วนมากลุงจะใช้เป็นระบบมินิสปริงเกอร์ เปิดน้ำติดต่อกันสักสามวันเนี่ยมันก็จะแตกงอกได้ดีมาก ถ้าเราเพาะไม่ถูกวิธี เม็ดข้าวไม่งอกอีกนะ คือปัญหามันจะทำยังไงให้งอกได้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยหนึ่งให้ต้นกล้างอกดี สอง งอกงอกแล้วนะครับหลังจากที่งอกเนี่ยที่เราลดน้ำไปน่าจะใช้เวลาประมาณสักสิบห้าวันเราก็จะโยนได้เลย วิธีโยนนี่ก็คิดว่าหนึ่งคนต่อหนึ่งไร่ ทำได้ ก็จะเป็นการลดต้นทุนไปในตัว จากที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทก็จะเหลือประมาณสักสามร้อยบาท ต่อไร่ ก็เราเซฟไปได้ พันกว่าบาท เฉพาะนาโยนกับ นาดำนะแต่ว่าผลผลิต พูดถึงว่าถ้า ผลผลิตการแตกกอ ต่อลำต้น ต่อกอนะ นาโยน จะมีสถิติถึงสี่สิบกว่าต้น ต่อหนึ่งกอแต่ถ้าเป็นนาดำนี่ประมาณสักยี่สิบห้ากอ ใช้ค่าแรงเยอะ แต่การแตกกอน้อยกว่า ก็ก็แปลกอยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้เกษตรกรส่วนใหญ่ก็จะ หันมาทำวิธีแบบนาโยน ครับพูดถึงถ้าเมล็ดพันธุ์นี่แต่อย่างของลุงนี่มันเป็นกลุ่มเม็ดพันธุ์ข้าวเนาะเราก็จะมีเครื่องที่แยกกาก อะไรดีดีแต่ว่าพูดถึงว่าถ้า การทำความสะอาดเป็นเรื่องที่สำคัญนะ แล้วก็ต้องมีการคัดเอาข้าวลีบคัดเอาเปลือกข้าวได้เม็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์นะ ครับแต่ส่วนมากนี่ ทางกลุ่มของเรานี่ก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่ทำเมล็ดพันธุ์ข้าว พี่น้องที่ ทำทั่วไปเขาก็จะมารับเมล็ดพันธุ์ข้าวจากกลุ่มของลุงครับซึ่งเราจะมีกะมีเครื่องแยก เมล็ดพันธุ์เครื่องแยก หญ้าหรือสิ่งเจือปนนี่ออกไปได้ดีเปอร์เซ็นต์ความงอกสูงว่างั้นเถอะ ครับก็จะก็จะทำได้ดีมากครับอ่าของเรานี่ส่วนมากก็จะเป็นสันปะตองหนึ่ง แล้วก็หอมมะลิสันปะตองหนึ่งนี่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้าวหอมมะลินี่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้อยมาก อ่าจริงๆแล้วถ้าเรามีระบบน้ำสปริงเกอร์นี่นะข้อสำคัญจะต้องไม่มีหญ้าอาจจะใช้วิธีถางหญ้าเนาะครับแต่แล้วก็ทุบดินให้แน่นนะเพราะว่าเวลา ข้าวจะงอกดี มันจะต้องสัมผัสกับดิน จะใช้พลาสติกรองนี่มันไม่ออกครับก็ให้มันสัมผัสดินแต่ดินจะต้องแน่นถ้าดินมันแน่นเนี่ย ดินไม่ดิน พูน รากข้าวก็จะลงไปเยอะทำให้เราถอดลำบากถอนลำบาก ถาดหนึ่งนี่ก็จะอยู่ที่ เก้าบาทมันจะมีอยู่สี่ร้อยสามสิบหกหลุม ต่อหนึ่งถาดนะครับไอ้ตัวนี้จะตกอยู่ที่ ใบละ เก้าบาทมันจะมีอยู่ สี่ร้อยสามสิบหกหลุม ครับไร่หนึ่งก็ประมาณแปดสิบถาด อันนี้ก็ ชุดหนึ่งนี่ น่าจะใช้ได้ประมาณสามปี สามปีถ้าปีหนึ่งปลูกสองครั้งก็ได้หกรอบ ครับก็ใช้ได้ดีครับ ครับก็คือความสูงของต้นกล้านี่ก็น่าจะอยู่ประมาณสักเจ็ดเซนขึ้นไป เจ็ดเซนก็ใช้ได้แล้วครับส่วนมากสิบ สิบห้าวันเนี่ย ถ้าเป็นช่วงนานาปีนี่นะครับสักสิบวันนี้ก็ใช้ได้แล้วเพราะว่านาปีนี่ข้าวจะงอกไป ถ้าเป็น ข้าวนาปลังนี่มันไปเพาะช่วงฤดูหนาวข้าวมันจะงอกช้าหน่อยต้องเกิน ต้องไม่ต่ำกว่าสิบห้าวัน มันถึงจะยาวเจ็ดเซนขึ้นนะครับ
แปดสิบถาด
ครับตอนนี้ก็จะมีวิธีโยนอยู่สองลักษณะ อย่างของลุงที่ใช้วิธีง่ายๆก็คือลุงก็จะอยู่บนคะนาเนี่ยจับเหวี่ยงไปเลย นะครับแต่ก็จะมีเกษตรกรกลุ่มหนึ่งนะครับที่เขามีการลงแขกกันเขาก็จะเรียงแถว โยนทีละกอละกอ ประมาณสักเจ็ดแปดแถวเดินเรียงแถวไปเลย ลักษณะนี้จะประหยัด ต้นกล้าได้ดีกว่าข้าวก็จะห่างได้เสมอแถวเพราะว่าเกษตรกรจะเรียงหน้า เหมือนกับนาดำแต่วิธีโยนโยนเป็นแถวเป็นแถวทีละต้นละต้น
ไม่ต้องก้ม
ก็ ไม่ต้องก้ม
โยนเป็นกอใช่ไหมฮะ
โยนเป็นครับเป็นหลุมเป็นหลุม
โยน เอาเอาออกจากหลุมหนึ่งหลุมก็คือโยนลงเลย
ครับผม แต่ถ้าอย่างของลุงนี่ก็จะใช้เอาทีละหลายต้นอยู่บนคะนาเหวี่ยงเลย ครับตรงไหนที่มัน
มัน
ช่องมันห่างไปเราก็จะซ่อม ทีหลังครับอันนี้ก็จะเป็น
แกะยากไหมฮะ
ไม่ยากครับไม่ยากครับเพราะว่าถ้าดินข้างล่างแน่นนะ ถ้าไม่ไม่ได้ไถพรวนนะเราถางหญ้าให้สะอาดแล้วเราดึงมาฟลูดเนี่ย รากมันจะ ติดมาเฉพาะเป็นหลุมเป็นหลุมข้างบนเองจริงๆแล้วคนที่ทำเก่งเนี่ยเขาทำสถิติได้ถึงวันละสองไร่แต่ถ้ามือใหม่นี่โอ้สองคนสักไร่หนึ่งนี่ก็หรูแล้วนะ อย่าอย่าคิดมาก
วันที่เราโยน
ครับพอเรา พอเราโยนเสร็จนะ ครับก็ประมาณสักสามวันเนี่ยสามวันเนี่ยเราก็จะมีการปล่อยน้ำเข้าท่วมละ ท่วม ประมาณสักห้าเซนท่วมแปลงนานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะโยนเนี่ยข้อสำคัญก็คือการปรับพื้นนาให้เสมอ อย่าให้เป็นหลุมเป็นบ่อเยอะไปเพราะว่าเวลาเราใส่น้ำเนี่ยมันจะไม่เสมอ บางที่มันอาจจะท่วมก้า บางที่อาจจะน้ำท่วมไม่ถึงที่น้ำท่วมไม่ถึงเนี่ยจะมีโอกาสที่หญ้ามันงอกขึ้นมาได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามวัน อย่างของลุงนี่สามวันเนี่ยลุงก็เริ่มเอาน้ำเข้าละ ครบสามวันลุงก็เอาน้ำเข้า แต่อย่าให้ มันมิดปลายข้าวนะ ครับต้องให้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 ปลายข้าวมันโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ก็จะป้องกันเรื่องหญ้าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยที่เราไม่ต้องไปใช้ สารกำจัดวัชพืชใดๆครับ ก็จะสามารถทำให้ให้เราสามารถผลิตอาหารที่ปลอดภัยได้
ต่อไปหลังจากสามวัน
ก็หลังจากนั้นเราก็ให้ปุ๋ย ส่วนมากของลุงนี่ถ้าได้สักสิบวันนี่ลุงก็เริ่มให้ปุ๋ยอินทรีย์ละก็โดยใช้ปุ๋ยที่ลุงผลิตเองนะ ใส่ไร่หนึ่งก็ประมาณสี่กระสอบกระสอบหนึ่ง มีสามสิบโลเนาะลุงก็จะใช้ไร่ละสักสี่กระสอบ
ช่วง
อ่าหลังหลังจากที่เราโยนละสิบวัน
สิบวัน